สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa
ทีเซอร์ล่าสุด The White Lotus ได้ปล่อยทีเซอร์ซีซั่นสามที่ทุกคนรอคอยออกมาแล้ว จะได้เห็นความดราม่าความลึกลับของซีซั่นนี้ และที่สำคัญที่สุดเราจะได้เห็นน้องลิซ่าของเรา ในหลายๆ มุมมองในซีรีส์นี้ ตื่นเต้นกับการที่จะได้เห็นลิซ่าในมุมมองการแสดงซีรีส์นี้ แฟนๆ พากันเจาะลึก พากันวิเคราะห์ว่าลิซ่าจะมาในรูปแบบไหน ที่เราได้เห็นทีเซอร์ครั้งแรก ลิซ่ามาในชุดพนักงานโรงแรม มาทีเซอร์ล่าสุด ลิซ่ามาในรูปแบบนางรำ นี่ได้เห็นลิซ่าเดบิวต์การแสดงเป็นครั้งแรกของลิซ่าในเรื่องนี้ และดูหน้าลิซ่าดิ ความรอยยิ้มของลิซ่า ยิ้มแบบอาบยาพิษมาก ยิ้มแบบมีความซ่อนเงื่อน ยิ้มแบบอันตรายมากดูแล้วรู้สึกขนลุกยังไงไม่รู้ แฟนๆ มีความคิดต่างๆ นานา เอาเป็นว่ายังไงก็ช่าง ลูกฉันเป็นคนดีแล้วกัน รอติดตามไม่ไหวแล้ว จะได้เจอกัน จะได้เจอกันในเรื่องซีรีส์ The White Lotus วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ในเวลาไทย หรือวันที่ สิบหก ในเวลาของแปซิฟิก The White Lotus มีความนิยมทาง Google ในประเทศสหรัฐอเมริกา และสหรัฐอาณาจักร และประเทศไทยก็ไม่แพ้ มีกระแสนิยมทาง Google เหมือนกัน บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นที่ตื่นเต้น หลายๆ ประเทศก็ตื่นเต้นเหมือนกัน อย่างเช่นอเมริกาและอังกฤษ
รอติดตามซีรีส์นี้ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ตามเวลาไทย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ